สวัสดีครับ ร้านมีดช่างแขกนะครับ วันนี้ วันนี้เป็นวันงานเทโวนะครับ ประกวดงานะครับ ไม่ใช่ประกวดงาครับ ตั้งโต๊ะหมู่บูชานะครับ ในตลาดมีทั้งหมดสิบห้าสิบห้า สิบห้าซุ้มนะครับสิบห้าซุ้มนะครับตอนนี้ว่า เขาก็ไม่ได้มีการประกวดหรอกครับเขาก็ให้ตั้งเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มีคนมาท่องเที่ยว นะครับ มีคนมาท่องเที่ยวก็ ร้านช่างแขกก็ตั้งหมู่มาเดือนยี่สิบกว่าปีแล้วครับเนี่ย ยี่สิบกว่าปีแล้วครับตั้งมาเนี่ยนะครับ โชว์งานะครับเขาเรียกโชว์งา <laughs> ก็ มันเป็นประเพณีครับเป็นประเพณีแล้วนะครับแล้วก็มันมี นะครับเป็นประเพณีนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับงาดำเนี่ยคู่นั้นน่ะ จะใหญ่กว่าคู่นี้นะครับ นะครับจะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ช่างแขกก็ รุ่นใหญ่ๆยกไม่ไหวครับเดี๋ยวเกิดการเสียหายนะครับถ้าอยากจะดูรุ่นใหญ่ๆนี่ รุ่นละสิบล้าน รุ่นละแปดล้านห้าล้านมีครับ คู่ละนะครับ อันนี้ไม่ถึงครับ พวกนี้ไม่ถึงนะครับแล้วก็ช่างแขกก็ไม่ยกลงมานะครับเพราะว่า เดี๋ยวเกิดการเสียหายนะครับคือยกก็คือว่าย้ายที่เลย ครับก็ มาเที่ยวงานเทโวนะครับ อุทัยธานีนะครับจัดทุกปีนะครับจัดทุกปีครับ เดี๋ยวก็จะมีมีคนมานะครับมีผู้ว่ามามอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มามาทางนี้สองคนนะขอกองสา
เดี๋ยวมานี้ลูก ตัวนี้ในดิน